สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับช่วงนี้ก็การเมือง ร้อนฉ่านะฮะคุณทักษิณชั้น 14 ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องกลับไปติดคุกหรือไม่นะครับพรรคเพื่อไทยก็ระส่ำ เพราะว่านายใหญ่มีโอกาสจะติดคุกหรือไม่อย่างไรเพราะว่าแพทยสภาดันไปวินิจฉัยเรื่องหมอผิดจริยธรรมนะไม่ได้ป่วยจนถึงขนาดต้องนอนโรงพยาบาลชั้น 14 เพราะฉะนั้นสถานการณ์เพื่อไทยก็ไม่ค่อยดีมาพรรคส้มครับ พรรคประชาชน นะครับก็วันนี้ก็มีข่าวแล้วนะครับมีสสชลบุรี ย้ายไปอยู่พรรคกล้าธรรมของผู้กองธรรมนัส นะครับ FC เสื้อส้มก็สาปแช่งกันว่าทรยศประชาชนบ้างละเห็นแก่เงินบ้างละ นะครับหักหลัง พรรคบ้างละ นะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไงท่านสสที่ย้ายไปท่านก็บอกว่า อุดมการณ์ไม่ตรงกันอยากจะอยู่พรรค กล้าธรรมมีโอกาสช่วยเหลือประชาชน ทางพรรคก็บอกว่า นะคนที่ออกจากพรรคไปก็ส่วนใหญ่จะไม่มีอุดมการณ์นะครับที่ตามที่หาเสียงไว้ดังนั้นพี่น้องประชาชนช่วงนี้ก็ต้องจับตานะฮะการเมืองร้อนแรง นะครับผลประโยชน์ของประชาชนคำพูดที่เคยพูดไว้กับประชาชนนักการเมืองมักความจำสั้น ความจำสั้นเวลาหาเสียงก็บอกอยากจะให้ พิธาเป็นนายกอยากชอบนโยบายพรรคส้มตอนนี้กลายเป็นไปอยู่กล้าธรรมแล้ว นะครับไปอยู่พรรครัฐบาลนะครับการไปอยู่ฝั่งรัฐบาลก็ดีอย่างก็สามารถดึงงบประมาณ connection ต่างๆมาช่วยเหลือประชาชนได้แต่ การที่เราอยู่ฝ่ายค้านไปเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็คือการ ทรยศกับประชาชนหรือไม่ก็ดูการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปี 70 หรืออาจจะเร็วกว่านั้น นะครับโดยส่วนใหญ่คนที่ย้ายพรรคจากพรรคส้มไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็สอบตก เหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพรรคประชาชนในการจะคัดตัวคนมาลงสสเนี่ยตรวจสอบให้ดี เอาคนที่มีอุดมการณ์ไม่ใช่เข้ามาปุ๊บก็ไปไง ย้ายพรรค ไปอยู่ฝั่งรัฐบาลหมด นะไม่ว่าจะอ้างอุดมการณ์หรืออ้างกล้วยแล้วแต่นะครับพี่น้องคิดอย่างไรช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ